พอเราฝึกจนชินมือแล้วนะครับ เราก็จะมาเจอหน้าหลักของเกมนะ ก็จะมีกาลาดนะครับ กาลาดเนี่ยจะเป็น รถของเรานะครับ สามารถปรับแต่งได้ การเล่นเนี่ยจะเป็นแบบออนไลน์นะครับ เดี๋ยวผมว่าผมทำเข้าประตูตัวเองแน่เลย นั่นไง เราคืนได้นะครับ อันนี้ออนไลน์นะครับ เนี่ยมันอยู่ที่จังหวะนะครับ จังหวะการ ชนครั้งแรกเนี่ยว่าใครจะได้เปรียบ เข้าไหม โอ้โห 2-2 นะครับ เวลายังเหลืออยู่ เดี๋ยวนะ บูทผมไม่พอ โอ้การจังหวะพลาด เราสามารถไต่ข้างบนได้นะครับ ได้ไหม เลย สนุกดีนะครับ บูทไม่มี เหมือนส่งต่อให้เขาหรือเปล่าเนี่ยนั่นไง โอเค มันอยู่ที่จังหวะการออกบอลนะครับ ใครออกบอลแล้วได้เปรียบเนี่ย ไม่โดน เข้าไหม 3-1นะครับผมคุมความได้เปรียบอยู่ อ่ะเหลือเวลาอีก24วินะครับ ผมนำ2ลูก ลุ้นเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหเข้าเลยไหม เราบูทไปแล้วก็โดด โอ้โห เข้าเลยไหมน่ะ โอ้โห ขาดเลยครับ 3-0 ละ รอบนี้แพ้นะครับ กะจังหวะกระโดดดีๆนะครับ สนุกสนุกเพลินดีนะครับเนี่ย โอเคครับใครที่หาเกมแนวสนุกสนุกขับรถมันๆนะครับ ชนลูกฟุตบอลเข้าประตูฝ่ายตรงข้ามเนี่ยลองโหลดมาเล่นกันได้นะครับเกมนี้ออนไลน์นะครับ เล่นกับเพื่อนได้เล่นกับคนเล่นอื่นทั่วโลกนะครับ แอดเพื่อนก่อนแล้วก็ตั้งตีกับเพื่อนนะครับ นะครับกดรูปบวกข้างหลังเราเห็นไหมถ้าเพื่อนออนไลน์เนี่ยเราสามารถ ตั้งตี้กับเพื่อนได้เลยนะครับ add เพื่อนตรงนี้นะครับ แนะนำให้สมัคร ID ของ Epic Game ก่อนนะครับ ก่อนที่มันจะเข้าเกมมันจะถามว่าเราจะเล่นแบบออฟไลน์หรือว่าล็อกอินผ่าน Epic Game นะครับ ให้เราเลือกล็อกอินผ่าน Epic Game แล้วก็จากนั้น ลงทะเบียนนะครับ โดยใช้อีเมล ใครที่มีอีเมลของ Epic Game อยู่แล้วก็สามารถล็อกอินได้เลยนะครับ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้า